สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองห้าหกเก้า ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นจากวันก่อนหน้าตามทองคำตลาดโลกและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าหก ถึง สามสิบเอ็ดจุดสองแปดสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันยังคงปรับตัวขึ้นและมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องโดยทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความกังวลความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์และความกังวลสงครามการค้ารอบใหม่ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐขู่ว่าจะเรียกเก็บภาษีศุลกากร สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์สำหรับสินค้าจากเดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดน ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ และฟินแลนด์ เพื่อกดดันประเด็นซื้อกรีนแลนด์ของสหรัฐพร้อมเตือนว่าจะปรับขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน และจะคงอัตราดอกเบี้ยนี้ไว้จนกว่าจะบรรลุข้อตกลงในการซื้อเกาะกรีนแลนด์ ขณะที่สหภาพยุโรป อี ยู อาจมีการตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีสินค้าสหรัฐ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อข้อตกลงสงบศึกทางการค้าที่ อี ยู และสหรัฐบรรลุข้อตกลงร่วมกันเมื่อปีที่แล้วนอกจากนี้ทองคำยังได้รับแรงหนุนจากความกังวลต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจถูกแทรกแซงจากภาคการเมือง หลังมีการสอบสวนทางอาญาต่อประธานเฟดคนปัจจุบันในประเด็นปรับปรุงอาคารสำนักงานใหญ่ของเฟดในกรุงวอชิงตันดีซีท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงสองครั้งในปีนี้โดยนักลงทุนคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนและเดือนตุลาคมสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองห้าหกเก้า อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สิบแปด ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สิบแปด เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองห้าหกเก้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขาย หกหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท แปดสิบแปด สตางค์ ขาย เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบ ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สิงห์ก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สิงห์ด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ